เฮ้ยยุง มันขึ้นอย่างนี้
ไม่ต้องใส่ใส่เหยื่อล่อนะครับ แล้วก็กบตรงนี้
เต็ม
ติดป่ะ
อันนี้ติดแต่นั้นไม่รู้อันนี้ไม่อุ่นอันนี้อุ่น
อืมอย่างนี้ติดเดี๋ยวดู
ติดแน่นอนครับท่านผู้ชม
เห็นขาจิ้งหรีดนะครับ
นี่ เดี๋ยวดึงออก
ดูนี่คันนึงโอ้โหเดี๋ยวลืมอันนี้ติดครับ นี่นะทุกคนติดนะครับ หรูเมื่อกี้นะครับ มิวเอานนมาดู
เห็นขาเลย
อืมเห็นขาอ้วน
เฮ้ยนี่ก็ติดอันนี้ไม่อุ่นแต่ติดนะ
ติดป่ะ
ติดเหมือนกัน นี่
เดี๋ยว ไหน